สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Pick a card หัวข้อเรื่อง รักครั้งถัดไปคนใหม่หรือคนเดิม ไม่ได้เล่น Pick a card กันนานแล้วนะ จากการที่อ่านคอมเมนต์มีคอมเมนต์เยอะเลยนะที่บอกว่า ไม่กล้าเลือกกองไพ่ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้หน่อย ให้พลังงานแม่หมอนำทางให้ด้วย นะชอบฟังอย่างเดียว รับแต่พลังงานดีๆนะคำทำนายดีๆก็จะรับตามนั้นอ่าวันนี้เล่น Pick a card ให้ลูกดวงเป็นคนเลือกนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ในกองที่หนึ่งสำรับนี้ชื่อว่า Wizard Tarot และกองที่สองชื่อว่า Everyday Witch Tarot ให้เพื่อนๆหลับตาทำสมาธินึกถึงหัวข้อในวันนี้ รักครั้งถัดไปคนใหม่หรือคนเดิม ลืมตาขึ้นมา ไพ่กองไหนสะดุดตาสะดุดใจเป็นอันดับแรกให้คุณเลือกไพ่กองนั้น กองที่หนึ่งและกองที่สองแม่หมอจะให้เวลา ห้า วินาที หากดูไม่ทันอธิษฐานจิตไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ Pick a card รักครั้งถัดไป คนใหม่หรือคนเดิม The Sun โอ้พลังงานไพ่ใบแรกก็ดีมากๆเลย ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ความหมายดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซี คำทำนายของไพ่ใบนี้ รักครั้งถัดไปของคุณ เขาเป็นคนที่เป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริง เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดสรร ขีดโชคชะตาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้มารักกัน ใครคนนี้เป็นคนที่ถูกใจ ตรงสเปคคุณทุกสิ่งทุกอย่าง รูปร่างหน้าตาดี หน้าที่การงานดี หาเงินเก่ง เป็นคนรักที่ดีมากที่สุดในชีวิตของคุณ ใครคนนี้จะเข้ามาเติมเต็ม ความสุขสำเร็จให้บังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ทั้งเรื่องความสุขในความรักความสัมพันธ์ ทั้งเรื่องความสุขสบายกายใจ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองด้วย คุณจะมีความสุขสมหวังอย่างมาก กับความรักครั้งถัดไป ความรักครั้งถัดไปคนนี้จะเป็นคู่แท้ คู่คนสุดท้ายที่จะอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต The Tower พลังงานเมื่อคุณกับเขาพบเจอกันตอนแรก รู้สึกเหมือนคุ้นเคย รู้สึกเหมือนกับว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเจอ และคุณกับเขา ได้เคยเจอกันมาแล้ว คุยกันมาแล้ว และเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องนิ่งเงียบกันไป บางคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณไม่อยากจะรอแล้ว คุณเสียใจ คุณน้อยใจ เลยตัดจบความสัมพันธ์ หรือบางคนเนี่ย คุยกันไปครึ่งๆกลางๆ เกิดทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน ก็เลยเลิกลาตัดจบ หรือว่านิ่งกันไปเลยในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของคนเดิม นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว เป็นแฟนเก่าได้ เป็นคนคุยเก่าได้ หรือเป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อนที่รู้จักกันแล้วในชีวิตนี้ และได้ห่างเหินห่างไกลกันไป นะ ต่อไปจากนี้จะเกิดการเวียนวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง กลับมาแบบที่คุณคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาในชีวิตคุณอีก พลังงานแฟนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่า หรือหมายรวมถึงคู่แท้คนนี้เป็นคู่จากอดีตชาติ เขาจะติดตามคุณ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรือใครคนนี้นะเคยทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณหัวใจแตกสลาย เขาจะเข้ามาอย่างที่คุณตกใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และเข้ามาแบบเร็วพลันทันด่วนแบบกระทันหัน อย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวัง แนบสอด พลังงานใครคนนี้คนเดิม คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดแสนสาหัส กรณีที่หนึ่ง ใครคนนี้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย มีตัวเลือกมาก คนคุยเยอะ นะ หรือว่าเป็นคนคุยกับคุณแล้ว คบหาเป็นแฟนกันแล้ว หรือบางคนเนี่ย แต่งงานไปแล้ว และก็เกิดปัญหาที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ ทำให้คุณทรมานจิตใจอย่างมาก นะ บางคนเนี่ยเขานอกกายนอกใจคุณ นะ หรือบางคนโกหกปิดบัง แอบซ่อน นะ หรือบางคนเจอคู่ที่ ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่รู้จักโต ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ทำตัวเป็นภาระให้คุณหนักใจ นะในเรื่องวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเขา เรื่องการเงิน เรื่องการงาน ทุกอย่างต้องพึ่งพาคุณ จนคุณเหนื่อยหนักมากๆ เนี่ยคุณนอนเนี่ยมีแต่ดาบลายล้อมคุณ คุณไม่เคยมีความสุขเลย แล้วก็ทนต่อไปไม่ไหว นะจึงตัดจบตัดใจจากเขาออกมา The Wheel of Fortune เหตุการณ์จำเป็นต้องเกิดขึ้นเช่นนั้น จำเป็นต้องแยกจากห่างไกล เพราะเขาต้องเรียนรู้รสชาติในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่ชีวิตต้องอยู่ลำพังอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เขาจะได้เห็นคุณค่า ว่าคุณคือความรักแท้ ว่าคุณคือคนรักที่ดีที่สุดในชีวิต เขาไม่มีวันที่จะหาใครได้ดีเท่าคุณอีกแล้ว เขาจะนิ่งเงียบไปในเวลาที่ยาวนาน บางคนหลายเดือนหรือบางคนเป็นปี การที่เขานิ่งเงียบไป เพราะเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองอย่างมาก ทั้งเรื่องจิตวิญญาณภายใน และก็กายภาพภายนอก นะ หากบางคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยสนใจใส่ใจอะไรเลย นะ ก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิด มีความเป็นผู้นำมากขึ้น นะ หรือถ้าหากเขาเนี่ย เป็นคนที่กินเหล้าเมายา นะ ร่างกายภายนอกดูทรุดโทรม อ่อนแอ ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะ เขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายหรือกายภาพของเขาให้แข็งแรงกำยำ ให้เป็นคนที่มีพละกำลัง นะ ทั้งร่างกายแล้วก็ความคิดสติปัญญาอย่างครบถ้วน เพื่อที่จะได้กลับมาดูแลปกป้องคุณให้ดีที่สุดได้ Judgment และสุดท้าย ใครคนเดิมคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างมาก เหมาะสมคู่ควรมากๆ ที่จะมาเป็นคู่ครองคนรักของคุณ เหมาะสมมากๆนะที่คุณจะแต่งงานกับเขาเป็นเจ้าสาวเขา และเขาจะกลับมาชัดเจนในความสัมพันธ์อย่างมาก จากอดีตหากใครเคย นิ่งเงียบเลิกลาตัดจบกันไปในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาจะกลับมาให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ให้ความรักที่มั่นคงกับคุณ จะพูดถึงแผนในอนาคต พูดถึงเรื่องการแต่งงานมั่นหมาย ดูไพ่ใบนี้นะ Judgment เนี่ยโชคชะตาลิขิตมาแล้ว คุณจะต้องเป็นคู่ครองของเขา รักครั้งถัดไปของคุณเนี่ย จะได้ลงเอย จะได้เป็นครอบครัว จะได้แต่งงานกัน ไม่ว่าในอดีตความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนด้วยเหตุผลใดก็ตาม การกลับมาของเขาจะเปลี่ยนแปลงนะ หน้ามือเป็นหลังมือ นะ จากดำกลายเป็นขาว ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์เติมเต็ม คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ คุณจะดีใจมากๆ เพราะคุณไม่ได้คาดหวังแล้วอะนะว่าเขาจะกลับมา และคุณก็จะเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิม เมื่อใครคนเดิมกลับเข้ามา แต่เป็นคนเดิมในเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ที่คุณจะรักเขาได้อีกครั้ง คุณจะรักเขาหมดหัวใจ Justice เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ นี่คือโชคชะตา โชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บีบคั้นเขา ไม่ให้เขาลบลืมคุณได้ ไม่ให้เขาตัดขาดหรือ move on จากคุณได้ เขาทุกข์ทรมานใจทุกคืนทุกวันที่สูญเสียคุณไป โชคชะตาจะบีบคั้นเขาให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงนิสัยข้อเสียของตัวเขาเอง ให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น มีความใจเย็นมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นผู้นำคุณได้ดูแลคุณได้เป็นอย่างดี ความรักที่ไม่เท่าเทียมที่คุณเคยทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนัก หรือทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ทุกอย่างจะสิ้นสุดจบลง ต่อไปจากนี้ความรักความสัมพันธ์จะเท่าเทียม หรือเขาเองจะเป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า Five of Wands ใครคนนี้กับคุณคือคนที่มีประเด็นกัน คุณเคยน้อยใจเสียใจเพราะคำพูดของเขา หรือเคยทะเลาะกันขัดแย้งกันรุนแรงมาก มีคำพูดประชดประชันเสียดแทงจิตใจ นะ ตอนนี้เหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณกับเขาเลิกลาตัดจบกันไป เขาเองไม่เคยมีความสุขใจ นะ เหมือนอยู่กลางสนามรบ หัวใจสมองตีกันหนักมาก พยายามจะ move on จากคุณหลายครั้ง พยายามที่จะลืมแล้ว หรือบางคนเนี่ยไปคุยไปคบกับคนอื่นแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะทำให้ลบลืมคุณได้ ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เขารักได้ จนเขาต้องยอมรับในโชคชะตาจริงๆ ว่าคุณเนี่ยคือคู่ของเขาและเขาคือคู่ของคุณ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับมา ครองคู่กับคุณ Express your love แสดงออกในความรักที่ชัดเจน ใครคนนี้เคยทำให้คุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณไม่เคยรู้เลยอะนะว่าเขาเนี่ยรักคุณหรือไม่รักหรือคบกันแบบไหน ไม่เคยบอกรัก ไม่เคยมีการกระทำใดๆ คาดเดาไม่ได้ โผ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 นะ หรือบางคนเนี่ยมีตัวเลือกเยอะ ทุกคนสำคัญเท่ากันหมด อืม จนคุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ไหว เลยเลือกที่จะถอยออกมา เมื่อเขากลับมาครั้งนี้ คนเดิมคนนี้จะชัดเจนมากๆในความรักความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะไม่ต้องสับสนสงสัย หรือลังเลใจในตัวเขาอีกต่อไป Love yourself first ช่วงขณะเวลาที่ห่างไกล ช่วงที่นิ่งเงียบหายกันไปจากชีวิต กลับมารักตัวเองให้มาก พัฒนาตัวเองให้มาก เพราะฝั่งนู้นฝั่งเขาเอง พัฒนาตัวเองอย่างหนักหน่วงที่สุด เพื่อจะให้เป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉะนั้นแล้วคุณควรปรับพลังงานตัวเองให้อยู่ในพลังงานบวก ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องจมปลักกับความทุกข์ในอดีต เมื่อถึงเวลาของโชคชะตา Wheel of Fortune โชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณให้คุณได้มั่นใจ ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม เมื่อใครคนนั้นเขาผ่านบททดสอบของเขาได้ แล้วเขาจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความรักของคุณอย่างสมบูรณ์ Playfulness ใครคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ อยากเห็นรอยยิ้มของคุณ อยากได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ คุณทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาเป็น สิบสี่ อีกครั้ง นะ และเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น เพราะใครคนเดิมที่เงียบจากคุณไปแล้ว เขากำลังจะกลับมา กลับมาเป็นความรักครั้งถัดไป และเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณ อ่าแม่หมอขอจบคำทำนาย Pick a card สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ชุดที่สองกองที่สอง Pick a card รักครั้งถัดไปคนใหม่หรือคนเดิม Nine of Swords สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณเจ็บปวดกับความรักผิดหวังมามาก จนคุณเนี่ยอยากปล่อยวาง คุณไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครแล้ว คุณเสียใจหนักมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ กับคนรักในอดีตที่ทำร้ายหัวใจคุณ คนรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะ คนที่คุณรู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางเลยที่เขาจะคิดได้หรือทำดีกับคุณ คุณไม่อยากที่จะเปิดใจรักใคร เพราะคุณหมดศรัทธาในความรัก คุณไม่เชื่อแล้วอะว่ารักแท้มีอยู่จริง The Moon เพราะเหตุการณ์ในอดีต คุณพบเจอกับความรักที่เป็นพลังงานของคู่กรรม คุณเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อคุณมองกระจกเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่ยอมเปิดโอกาส หรือจะไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆ ต่อไปนี้คุณจะย้ายโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างมาที่เรื่องของตัวเอง นะเนี่ย คุณจะบินเข้าหาดวงดาว หมายถึงว่าคุณจะไปตามความฝัน เส้นทางอาชีพการเงินการงานเป้าหมายของชีวิต คุณจะปล่อยวางและละทิ้งหัวใจ ไม่ได้วางความรักไว้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ได้วางไว้เป็นอันดับหนึ่งของชีวิต Seven of Wands เมื่อคุณตัดสินใจเช่นนั้น คุณก็พุ่งทะยานเข้าหาเป้าหมายที่คุณต้องการ นะ บางคนวางเป้าหมายในเรื่องการปลดหนี้หรือว่าการที่จะเก็บเงิน นะ บางคนก็มีเป้าหมายในเรื่องเส้นทางอาชีพ การลงทุนทำธุรกิจใหม่ หรือว่าเป้าหมายอื่นๆในชีวิต เช่น อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลดน้ำหนัก นะ ทำให้สุขภาพดีขึ้น คุณมีความสุขมากๆด้วย เมื่อคุณได้หันหลังให้กับความรัก นะ เป้าหมายของคุณเนี่ยมีมากมายหลายข้อ คุณก็สนุกเพลิดเพลิน ปล่อยวางหัวใจ นะ ปล่อยวางความคิดความทุกข์ในอดีตเอาไว้ข้างหลัง Ten of Pentacles คุณรักตัวเองมาก รักตัวเองมากพอ ชีวิตคุณสมบูรณ์ขึ้นในทุกๆด้าน เจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกๆสิ่ง คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน หรือคุณส่องกระจกแล้วคุณรู้สึกว่า วันนี้คุณสวยกว่าเมื่อวาน วันนี้คุณหล่อกว่าเมื่อวาน นะ ตั้งแต่วันที่คุณไม่มีเขาคนนั้นที่ทำให้คุณเจ็บปวด ตั้งแต่วันที่คุณตัดขาดกับความรัก นะ คุณมีความสุขสบายกายใจ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ในวันที่คุณรักตัวเองอย่างมากที่สุดนั้น จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งใครคนหนึ่งเข้ามา เป็นพลังงานของคนใหม่ คนที่เข้ามาเป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริง ใครคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตอย่างมาก พบเจอคุณในวันที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเช่นเดียวกันกับคุณ เขาร่ำรวยมั่งคั่ง มีทรัพย์สินเงินทอง มีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน หรือบางคนเป็นนักธุรกิจ มีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก ใครคนนี้เป็นคนที่มั่นคง มีใจที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคุณ ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นและพัฒนา นะ จนถึงจุดที่เป็นครอบครัว ใครคนนี้เขาเป็นคู่รัก เข้ามาแล้วก็รักคุณหมดหัวใจ คุณทั้งคู่รักกัน อย่างง่ายดายอย่างมากมาย เป็นคู่ที่บุญศีลเสมอกัน แม้บางคนเนี่ยรอคอยกันมานานมาก นะ แต่เมื่อพบเจอแล้วก็คุ้มค่ามากๆ ที่เจอเขา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกับเขา นะ หากใครบางคนเนี่ยโสดมาทั้งชีวิต คู่แท้คนนี้แหละจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเป็นครอบครัว มามีลูกมีเต้ากับคุณ Page of Pentacles และชีวิตของใครคนเนี้ย เขาก็คล้ายๆคุณ เคยเจ็บปวดในความรักมา หันหลังให้กับความรักในอดีต พุ่งทะยานชีวิต มุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมายในเรื่องการหาเงิน นะ ใครคนนี้ก็หาเงินเก่งมากๆ หัวสมองเขาเนี่ยหยิบจับคิดทำอะไรเป็นเงินเป็นทองมากมาย ตัวของเขาก็ไม่ได้ปรารถนาไม่ได้ไขว่คว้าหาความรัก นะ แต่เป็นเพราะโชคชะตาทำให้เขาพบเจอคุณ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง นะ เขาเนี่ยรู้สึกรักคุณมากตั้งแต่แรกพบแรกเจอ นะ อยากมั่นคงผูกพัน อยากให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิตเขา เขามาพร้อมกับเงินทองมากมาย ที่จะทำให้คุณสุขสบายไปทั้งชีวิต มีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหากอายุเท่ากันหรือมากกว่า ใครคนนี้มีนิสัยเป็นเด็กๆ นะ เอาแต่ใจตัวเอง ขี้งอน ขี้หึง ขี้หวง อืม แต่ว่าก็มีมุมที่น่ารัก อ่อนโยน นะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนเด็กๆอ่ะ ชอบเล่นอะไรเป็นเด็กๆ นะ ทำให้คุณยิ้มออกหัวเราะได้เสมอ Five of Wands ในขณะเวลาที่คุณกับเขาเจอกัน คุณทั้งสองงงใจเป็นอย่างมาก เพราะคุณทั้งสองคนเนี่ยเคยบอกตัวเองแล้วว่าจะไม่เปิดใจ จะไม่รักใคร นะไม่อยากจะเจ็บปวดอีกแล้ว แต่ก็ไม่มีใครที่จะฝืนโชคชะตาได้ คุณทั้งสองคนกลับรักกันอย่างง่ายดาย นะกลับเปิดใจคบหากัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณทั้งสองคนปฏิเสธความรัก นะมีความปิดใจ มีความปิดกั้นโอกาสของตัวเอง หัวใจกับสมองคุณก็ตีกันหนักมากอะนะว่าจะเอายังไงกับใครคนนี้ แต่คุณทั้งสองคนก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับรักแท้ รักครั้งถัดไปของคุณเป็นคนใหม่ นะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเพื่อเป็นคู่ครองของคุณ The World พลังงานใครคนใหม่คนนี้มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกัน ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านโลกออนไลน์นะหรือว่าเขามีพลังงานการเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ อาจเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ คุณจะมีความสุขอย่างมากนะความรักครอบครัวที่คุณเคยคิดว่าคุณหันหลังให้แล้ว แต่สุดท้ายคุณจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนี่คือโชคชะตาของคุณ รักครั้งถัดไปใครคนใหม่คนนี้ ใครคนนี้จะเข้ามาเป็นความสุข จะเข้ามาเป็นคู่ครองครอบครัวของคุณ ฮันนีมูน มีเกณฑ์อย่างมากเลยนะที่คุณกับเขาจะพบเจอกันจากการเดินทาง หรือหากคุณกับเขาพบเจอกันแล้วนะจังหวะโอกาสจะเหมาะสมมากๆ เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ไปในสถานที่ที่โรแมนติกสุดหอมหวานนะมีบรรยากาศที่มีความสุข คุณกับเขาเนี่ยจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์อย่างมั่นคงเติบโตในเวลาอันรวดเร็วนะมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมั่นหมายโยกย้ายไปอยู่ในถิ่นฐานบ้านช่องของเขานะต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศได้ Calling in your soulmate พลังงานรักครั้งถัดไปคนใหม่คนนี้เป็นคนที่คุณไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเขาเองก็เช่นกัน เขาก็เคยไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานการณ์ที่คุณเคยเจ็บปวดเพราะความรักในอดีต เขาเองก็เหมือนกันนะตอนที่เขาเจ็บปวดกับความรักในอดีต คุณสองคนไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอให้เจอคนดี เจอคู่แท้ที่เข้ามาแล้วไม่ต้องไปไปกลับกลับที่เข้ามาแล้วรักกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะจนถึงขั้นเป็นครอบครัวประสบความสำเร็จในรักได้ คุณทั้งสองคนนี้แหละเป็นของขวัญซึ่งกันและกัน เป็นของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลประทานให้คุณ You deserve love เพราะคุณน่ารัก คุณจึงเหมาะสมคู่ควรกับความรักที่ดี ใครคนนี้เขารักคุณ เพราะเห็นความดีในตัวคุณ เห็นความใสซื่อบริสุทธิ์สดใสของคุณ นะ ใครคนใหม่คนนี้เขาตั้งใจมากๆที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งถัดไป แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ นะ การยิงธนูไปข้างหน้าเนี่ย หมายถึงความสัมพันธ์นี้จะก้าวหน้ารุดหน้า พัฒนาไปเป็นความรักความสัมพันธ์ระยะยาว เป็นคู่ครองคู่ชีวิตกัน อ่ะ แม่หมอขอจบคำทำนาย Pick a card สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ